สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับอาเจียงเซียนบอลวิเคราะห์บอลเน้นๆเกมต่อเกมแมตช์ต่อแมตช์ประจำวันที่10พฤษภาคม2566ก่อนจะไปวิเคราะห์กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเจียงเซียนบอลไว้ด้วยนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์กันก็เหมือนเดิมนะครับ มารายงานผลในหน้า YouTube กันก่อนในหน้า YouTube นะครับเมื่อวาน ให้จิ้มไปทางเจ้าบ้านนะครับเรอัลมาดริดก็เสมอกันไป1-1ลองที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ก็กินกันไปเต็มๆนะครับ นี่นะครับในหน้า YouTube นะครับ ให้ลองไปที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดที่ราคาครึ่งลูกก็เสมอกันไปนะครับก็กินกันไปเต็มๆนะครับหน้า YouTube นอกเหนือจากหน้า YouTube นะครับ เมื่อคืนจุกๆนะครับให้ไปในกลุ่มบอกเลยนะครับจุกๆ ในกลุ่มนะครับก็ให้ไป3คู่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับคู่แรกนะครับ คู่แรก ให้ต่อไปทาง แอดไอออสเนียที่ราคาเสมอนะครับก็เอาชนะไปได้6-2ก็กินกันไปเต็มๆนะครับคู่แรกนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับ ให้จิ้มไปทางอันทัวร์แอตแลนติกนะครับ ที่ราคาเสมอนะครับก็เอาชนะไปได้1-0ก็กินกันไปเต็มๆนะครับส่วนตัวเทพนะครับ ให้ต่อไปทางแพทริก ทิทเทิลนะครับที่ราคาครึ่งลูกนะครับก็เอาชนะไปได้4-3ก็กินกันไปเต็มๆนะครับกินเต็มทุกคู่นะครับแตก3นะครับ ในกลุ่มให้ไปเมื่อคืนนะครับ ก็อยากเข้ามากันในกลุ่มกันดีกว่านะครับ จะได้บวกกันจุกๆนะครับ ใครที่อยากได้ตัวเทพหรือตัว VP ก็ แอดไลน์เจียงมาได้ที่ @jng688 ด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับมีแอดข้างหน้านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เราก็มา วิเคราะห์กันเลยนะครับ วันนี้อาเจียงก็เอาบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คู่ระหว่างเอซีมิลานนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ อินเตอร์นะครับ เอซีก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ นี่นะครับ เอซีก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับส่วนอินเตอร์มิลานก็จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแข่งที่สนามซานติโกเบอร์นาบิวนะครับที่มาดริดนะครับวันนี้แข่งเวลา 2:00 ไปชมกันได้นะครับ เราก็มาดูราคากันบ้างนะครับ ราคาเปิดมาที่เท่าไหร่นะครับ นี่ ราคา เปิดมาที่ เอซี มิลานนะครับต่อที่ราคาเสมอนะครับ นี่นะครับ เอซี มิลานต่อที่ราคาเสมอนะครับ แล้วก็มีอินเตอร์มิลานนะครับต่อที่ราคาปอนะครับ แล้วก็มีอินเตอร์มิลานต่อที่ราคาครึ่งลูก แล้วก็มีเอซีมิลาน ต่อที่ราคาปอด้วยนะครับมี4ราคานะครับ เราไปดูราคาจริงๆกันบ้างนะครับ ราคาจริงๆในเรทแรกนะครับ ราคาจริงๆในเรทแรก อินเตอร์มิลานนะครับ ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับ นี่นะครับราคาในเรทแรกอินเตอร์มิลานต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับ เอซีมิลานจ่ายค่าน้ำอยู่ที่1บาทถ้วนๆเลยนะครับนี่นะครับส่วนอินเตอร์มิลานจ่ายค่าน้ำอยู่ที่ 0.90 ตังค์นะครับ ส่วนราคาในเรทที่2นะครับ จากครึ่งลูกนะครับก็ไหลเป็นราคาปอนะครับนี่ครับราคาในเรทที่2นะครับ จากครึ่งลูกไหลไปเป็นราคาปอนะครับ เจ้าบ้านเอซีมิลานนะครับขยับค่าน้ำลงมาอยู่ที่ 0.84 ตังค์นะครับ นี่นะครับส่วนทีมเยือนขยับขึ้นไปอยู่ที่1บาท9ตังค์เลยนะครับนี่นะครับราคาแฮนดิแคปนะครับ ก็จะเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับเอซีมิลานนะครับที่ดูดีกว่านะครับ แต่ที่สำคัญนะครับเรามาดูราคาพูกันนะครับราคาพูนะครับ ราคาพูในเรทแรกนะครับเจ้าบ้านเอซีมิลาน จ่ายค่าน้ำอยู่ที่2บาท30ตังค์นะครับส่วนทีมเยือนอินเตอร์มิลานจ่ายค่าน้ำอยู่ที่3บาท25ตังค์นะครับ นี่นะครับ ส่วนในเรทที่2นะครับเจ้าบ้านนะครับขยับค่าน้ำลงมาขยับค่าน้ำขึ้นไปนะครับ ขยับค่าน้ำขึ้นไปเป็น3บาท20ตังค์นะครับนี่นะครับขยับค่าน้ำขึ้นไปเป็น3บาท20ตังค์ส่วนทีมเยือน ขยับค่าน้ำลงมาอยู่ที่2บาท40ตังค์นะครับ ในเรทแรกก็จะเป็นฝั่ง AC นะครับที่ดูดีกว่านะครับ แต่ในเรทที่2กับ เป็นฝั่งทีมเยือนนะครับที่ขยับค่าน้ำลงมาแล้วไปเพิ่มให้ฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ราคาพูก็จะเป็นฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับที่ดูดีกว่านะครับ เอามาดูราคาเสมอกันบ้างนะครับ ราคาเสมอหรือราคา X นะครับในเรทแรก จ่ายอยู่ที่3บาท25ตังค์นะครับนี่ครับในเรทแรกนะครับ จ่ายที่3บาท25ตังค์นะครับส่วนในเรทที่2ขยับลงมาอยู่ที่3บาท10ตังค์นะครับนี่นะครับ เราก็มาดูสถิติกันบ้างนะครับ สถิติที่พบกันทั้ง2ทีมนะครับ10นัดหลังสุด10นัดหลังสุดที่พบกัน ก็เอซีมิลานเอาชนะไปได้3เสมอ2แพ้5นะครับนี่นะครับ เรามาดู 5 นัดหลังสุดในบ้านของ เอซี มิลานกันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดในบ้านของ เอซี มิลานก็ เอาชนะไปได้ 3 เสมอ 2 นะครับ ยังไม่แพ้ใครนะครับ เอซี มิลานก็เสมอกับเอมโปลีไป0-0นะครับ เอาชนะนาโปลีไป1-0เอาชนะเอลเช่ไป2-0แล้วก็เสมอกับ โคโมเนเช่ไป1-1แล้วก็เอาชนะลาซิโอไป2-0นะครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างอินเตอร์มิลานนะครับ 5 นัดหลังสุดนอกบ้านนะครับ ก็เอาชนะได้4เสมอ1นะครับ ก็เสมอกับซาแลนิตาน่าไป1-1เอาชนะเบนฟิก้าไป2-0นะครับ เอาชนะเอมโปลีไป3-0เอาชนะเวโรนาไป6-0แล้วก็เอาชนะโรม่าไป2-0นะครับ เราก็มาสรุปกันเลยนะครับ วันนี้สรุปเลยนะครับ วันนี้จะให้เล่นทีมรองอีกนะครับ เหมือนเมื่อคืนนะครับ ก็บวกกันไปนะครับ วันนี้ก็จะให้เล่นทีมรองอีกนะครับ วันนี้จะให้จิ้มไปทาง เอซี มิลานนะครับ ลองที่ราคาปอนะครับ นี่นะครับ จ่ายค่าน้ำอยู่ที่ 0.84 ตังค์นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครเห็นต่างกับอาเจียงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวเทพ หรือตัว VP ก็ แอดไลน์อาเจียงมาได้ที่ @jmg688 นะครับ บอกเลยจุกๆครับในกลุ่ม ย้ำอีกครั้งนะครับ ให้จิ้มไปทาง เจ้าบ้านเอซี มิลานนะครับ ที่ราคาปอนะครับ ลองที่ราคาปอ มาจากกันวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเจียงเซียนบอลไว้ด้วยนะครับ วันนี้อาเจียงก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ